พายุแมตโมอ่อนกำลังแล้ว แต่ฝนตกหนักยังคงเป็นอันตราย กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศว่าพายุไต้ฝุ่นแมตโม ฉบับที่ 11 อ่อนกำลังลงและขึ้นฝั่งจีนแล้ว แต่อย่าประมาท อิทธิพลของพายุยังคงส่งผลให้หลายจังหวัดในไทยเผชิญกับฝนตกหนัก ซึ่งอาจนำไปสู่น้ำท่วมน้ำป่าไหลหลาก และอันตรายต่างๆ โดยเฉพาะในพื้นที่ลาดเชิงเขาลุ่มน้ำ และพื้นที่ที่น้ำท่วมขังง่ายนี่คือสิ่งที่คุณควรรู้ วันที่ 6 ตุลาคม 2568 กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศว่า ณ เวลา 1 นาฬิกาพายุแมตโมอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนกำลังแรงและขึ้นฝั่งมณฑลกว่า งซีทางใต้จีนณจุดละติจูด 21.8 องศาเหนือ ลองจิจูด 107.4 องศาตะวันออกพายุมีความเร็วลมสูงสุด ประมาณ 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเคลื่อนทิศตะวันตกเฉียงเหนือด้วยความเร็วประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลังจากนั้นพายุจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็ว เนื่องจากมีมวลอากาศเย็นจากจีนแผ่เสริมลงมาปกคลุม แม้ว่าพายุจะไม่เข้าสู่ไทย แต่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันไทย และอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ภาคเหนือ ตะวันออกเฉียงเหนือ และด้านรับมรสุมของภาคตะวันออกมีฝนตกหนักบางแห่งประชาชน ควรระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ก็ฝนสะสมน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่ง โดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยงคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามัน ตอนบนมีกำลังปานกลางคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ชาวเรือควรระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณฝนฟ้าคะนองแต่นี่คือสิ่งที่น่าสนใจ กรมอุตุนิยมวิทยายังคงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และจะออกประกาศฉบับต่อไปในวันที่ 6 ตุลาคม 2568 เวลา 11 นาฬิกาประชาชน สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา http://www.tmd.go.th หรือโทร 0-2399-4 012 13 และ 1182 ตลอด 24 ชั่วโมงจังหวัดที่ควรระวังฝนตกหนัก วันที่ 6 ตุลาคม 68 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารภาคตะวันออก นครนายกปราจีนบุรีระยองจันทบุรีตราดวันที่ 7 ตุลาคม 68 ภาคเหนือ เชียงรายพะเยาน่านแพร่คำถามที่น่าสนใจ ทำไมพายุแมตโมที่อ่อนกำลังลงแล้ว ยังส่งผลให้เกิดฝนตกหนักในไทยได้ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีบทบาทอย่างไรกับสถานการณ์นี้ คุณคิดว่าประชาชนในพื้นที่เสี่ยงควรเตรียมตัวอย่างไร